เฮ้ยเจ๋งอ่ะ มีอย่างนี้ด้วยแฮะ มีเล่น Quick Time Event ด้วยครับผม ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Sword of Justice นะครับผม <coughs> วันนี้ติดเรียกว่าพูดติดขัดหน่อยไม่ได้อัดคลิปนาน แต่วันนี้เกมนี้มันน่าเล่นจริงครับผม ภาพสวยมากคุณดิ อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังดูหนังกันอยู่เลยนะครับ โอ้โห พี่หนุ่ยเห็นแล้วแบบ ว้าวมาก นานๆที่จะเห็นเกมแบบนี้นะครับ เพิ่งเป็นเกมที่เอาก็จริงเรียกว่าดีโอ้โห นี่มาแล้วแบบ NPCX ภูมิใจนำเสนอ Sword of Justice ดาบแห่งความยุติธรรมพ่อ ให้เสียงภาษาไทยโดย NPCX แหมมาถึง ตอนนี้ในเรื่องคร่าวๆก็คือหลังจากที่เราสร้างตัวละครใช่ไหม เราก็ได้ฝึกฝนกับอาจารย์ผ่านมา10 ปี แล้วเราก็ได้รับภารกิจให้อาจารย์ให้เราลงมาเพื่อมาหาคนนะครับผม ซึ่งเขาก็คงเล่าเรื่องอีกยาวใช่ไหมเนี่ย นานตามบทเลย โอ้โห แล้วดูเมืองดิ เฮ้ย บรรยากาศดีว่ะ เจ๋งเลย เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีแบบว่า เฮ้ย โอ้โห บรรยากาศ โอ้โห เนี่ยอะไรเนี่ย คล้ายซูโม่ป่ะ เฮ้ย เท่ว่ะ เท่ว่ะ เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ นี่อะไรเนี่ย ลำไทเก๊กเหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรปานี่ครับ เราอยู่ไหนเอ่ย แล้วเราอยู่นี่ครับผม เหมือนดูหนังจีนเลยอ่ะ
只有追命师兄尚在京中，
อาจารย์
可他居然跑到这里来喝酒。
ตกลงเรามาตามหาใครวะเนี่ย
大爷，您走啊，慢点。
เป็นภาษาจีนนะผมซึ่งพี่หนึ่งก็ฟังไม่รู้เรื่องครับ พูดตรงๆ
大爷您来了，里边赶紧招呼着。
ตกลงเรามาตามหาใครเนี่ย หาคนนี้เหรอ
小姑娘，
แม่นางน้อย มองอะไรอยู่ ไปไปไปอ่ะโดนไล่เฉย อ่ะโดนไล่เฉยอะไรเนี่ย มาไล่เราทำไมอ่ะ เลือก interface เอาเป็นPC แล้วกัน เราเล่นใน PC นะวันนี้ โอเค โหมดชิดขวาโหมดกึ่งกลางแล้วกัน โห มีการถามด้วย โอเค ประมาณนี้ เฮ้ย ดูดีอ่ะ ถามจริง เฮ้ย นี่ภาพเกมมันสวยขนาดนี้ โอ้โห ดูดิ เก็บรายละเอียดโคตรดีเลย โอ้โห ตัวละครเรา สวยมาก สวยงามมากครับทุกคน โอเค มาถึงเราจะมาคุยกับหวังเสี่ยวเลอร์เหรอ อ่ะ คุย อ่ะ สนทนาเลย
哎，公子，来来来来来，
อะไรวะ อ้าว พี่หนุ่ยว่าลืม พี่หนุ่ยลืมอะไร
我
ลืมเอาเสียง ใครคุย อดทนไว้ ไม่เอาใจเย็นๆนิ่งไว้
算了，
นิ่งไว้
忍一时风平浪静，正事。
มันมีให้เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะสามารถแบบสั่งสอนด้วยการใช้กำลังหรือเปล่าหรือยังไงแต่เราเลือกที่จะใช้แบบว่า
天色已晚，得快点找到追命师
เรามาไหมเรียกว่าไงเราไม่ต้องการใช้ความรุนแรงครับผมเราจะใช้กำลังครับ กดชิปเพื่อวิ่งอุ้ย เฮ้ย เหมือนแดดเลยเฮ้ยเจ๋งว่ะ ดูดิ นี่คือแบบเหมือนเราเป็นจอมยุทธแบบในภาพยนตร์กำลังภายในของจีนเลยนะครับดูดิ เฮ้ยดูดิ โอเคตอนนี้บรรยากาศในเมืองก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับเราสามารถใช้อะไรได้บ้าง อ๋อนี่กดใช้ skill ได้อะไรอย่างนี้ ทีนี้ในเรื่องหลักเราต้องไปทางนู้นครับผม เราต้องไปในเรื่องหลักก่อนนะตอนนี้
哎呀，好浓的脂粉香气，
อะไรเนี่ยกลิ่นแป้งฉุนมากเวียนหัวไปหมด
熏得人头晕。
เอาเปล่าเดี๋ยวตัวเราหน้ามืดแล้วเวียนหัวแล้ว เป็นไรอ่ะ มีเวียนหัวก็ช่วงแรกก็น่าจะเป็นการ tutorial นะครับการฝึกสอน
这位姑娘，
การเล่นนะครับ
可是有什么不适？
ในเรื่องหลักให้คุยกับผู้หญิงชุดเหลืองอ่ะคุยกด F คุยครับ
这有一帖驱风上清散，或许对姑娘有帮助。
ข้ามียาขับลมชิงซ่านบางทีอาจจะช่วยแม่นางได้ เอาขอบใจเอาเลือกให้เรามันเลยก่อน ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไง
哦，
โอเคเสร็จแล้ว
总算清醒一些了。
โอเคสั่งมาแล้วครับผมเฮ้ยดีจังเลยเขาช่วยเรานะเนี่ย ตกลงไว้ใจได้ใช่ไหมเนี่ย
没事就好。对了，姑娘是否认识百合？
จะไปเหอะใครก็ไปเหอะ
百合，你误会了，我不是这甜水巷的人。
ข้ามไปกัน
是我猛。
อยากรู้แล้วไม่ได้อยากจะมาแบบอ่านบทสนทนาอยากรู้วิธีการเกมการเล่นเป็นยังไง
我能。他是。
เดี๋ยวค่อยมาศึกษาทีหลังได้ครับในเรื่องหลัก มุมมองอิสระแบบ 3D จัดไปดีครับ 3D ครับความไม่แรงมากมั่นใจว่าเล่นไหวแน่นอน อันนี้คืออะไรอุ้ยสามารถปิดซ่อน interface ได้เผื่อบางทีแบบว่าใครที่อยากจะแบบมาถ่ายรูปนะครับผม มาเพื่อแบบว่า screenshot อะไรเงี้ยดูดิ โอ้สวยจัด ภาพสวยมาก ดูดิ แต่ตัวละครเรานี่คือแบบ ใครเป็นผู้หญิงแล้วแต่งตัวเป็นผู้ชายหล่อๆนี่สารภาพมาซะดีๆนะครับส่วนผู้หนุ่ยเป็นผู้ชายพี่หนุ่ยก็ต้องแบบว่าเล่นตัวละครผู้หญิงนะครับ ทำไมมันตรงข้ามกันล่ะครับเนี่ย ไม่แน่หรอกไม่แน่หรอก
好多人呢。
ตัวละครเราต้องการตามหาใครเนี่ยเอาคุยกับใครเนี่ยหงเย่าเหรอ